จากพระปฐมบรมราชโองการในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ว่าเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาประชาราษฎร์ตลอดไปซึ่งพระราชทานแก่ประชาชนและแผ่นดินไทยแสดงให้เห็นถึงพระราชปณิธานและพระราชหฤทัยตั้งมั่นที่จะทรงงานเพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์และอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่เปี่ยมไปด้วยการเอาพระราชหฤทัยใส่ในพสกนิกรของพระองค์คราใดที่ทรงทราบถึงความทุกข์ยากเดือดร้อนจะทรงถือเอาเป็นพระราชภาระสำคัญเร่งด่วนในการขจัดให้ทุกข์ร้อนเหล่านั้นได้บรรเทาเบาบางลงดังปรากฏชัดในยามที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์และที่ประชาชนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในการจัดหาเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์เวชภัณฑ์การสร้างห้องตรวจหาเชื้อพระราชทานและรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยสำหรับออกให้บริการประชาชนในทุกพื้นที่ทุกชุมชนอย่างทั่วถึงพระเมตตานี้แผ่ไปยังประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าแม้ผู้ต้องขังในเรือนจำด้วยทุกคนล้วนเป็นประชาชนของพระองค์เมื่อทุกคนได้รับการดูแลและมองเห็นคุณค่าในตนเองย่อมเกิดประโยชน์แก่บ้านเมืองและประเทศชาติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปณิธานในการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมทรงริเริ่มโครงการจิตอาสาพระราชทานตามพระราชดำริขึ้นโดยเริ่มต้นจากเราทำความดีด้วยหัวใจเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนและจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ทำให้ประชาชนได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีร่วมแรงร่วมใจกันเป็นหนึ่งเดียวด้วยจิตสาธารณะไม่หวังสิ่งตอบแทนทั้งจิตอาสาพัฒนาจิตอาสาภัยพิบัติและจิตอาสาเฉพาะกิจ เพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสานต่อโครงการตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะองคมนตรีติดตามและขับเคลื่อนโครงการพระราชดำริในทุกภาคของประเทศให้สมบูรณ์โดยน้อมนำศาสตร์พระราชามาใช้ในการจัดการบริหารน้ำของประเทศส่งผลให้โครงการต่างๆมีความคืบหน้า บางโครงการแล้วเสร็จทำให้ราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้รับประโยชน์ทั้งในด้านแหล่งน้ำเพื่อทำเกษตรในฤดูแล้งการทำประมงการอนุรักษ์ป่าไม้และสิ่งแวดล้อมรวมทั้งส่งเสริมอาชีพเพื่อสร้างงานสร้างรายได้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงต่อยอดโครงการพระราชดำริทรงรับไว้เป็นโครงการในพระราชดำริและพระราชทานความช่วยเหลือโครงการที่ราษฎรฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือหลายโครงการโดยทรงตั้งมั่นยึดเอาประโยชน์คือความเจริญมั่นคงของประเทศชาติและความผาสุกร่มเย็นของประชาชนเป็นเป้าหมายสูงสุดตามพระราชปณิธานในพระปฐมบรมราชโองการของพระมหากษัตริย์แห่งบรมราชจักรีวงศ์